มารี เบิร์นเนอร์คบพิชญ์กาไชย มดดำและกรรชัยคอนเฟิร์มคู่นี้คบกันจริงหลังแฟนคลับจับตาความสัมพันธ์ ต้องบอกว่าแฟนคลับกำลังจับตากันอย่างมากสำหรับสถานะหัวใจของนักแสดงสาวอย่างมารี เบิร์นเนอร์และหนุ่มพิชญ์กาไชย ว่าทั้งคู่นั้นกำลังกิ๊กกักกันอยู่หรือไม่ หรือเลื่อนสถานะเป็นคบหาดูใจกันแล้ว เนื่องจากสังเกตเห็นว่าทั้งคู่นั้นครับลง ไอ จี Story คล้ายกันอยู่ในสถานที่เดียวกันอยู่บ่อยครั้งแถมโสดทั้งคู่ซะด้วย ล่าสุดวันนี้ครับเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภานะครับเผยเรื่องนี้ผ่านทางรายการชื่อดังโดยได้กล่าวว่าเขาบอกเรื่องจริง เขาบอกคบกันอยู่กับพิชญ์กาไชยเขาว่านะ ทางนี้ก็มีข้อมูลว่าแฟนใหม่มารีนั้นอาจเป็นทายาทเจ้าของร้านทองซึ่งไม่ใช่คนในแวดวงการบันเทิงแต่หนุ่มกรรชัยนั้นก็ได้พูดเสริมลักษณะที่ว่า ก็พิชญ์กาไชยนี่แหละไม่รู้ก็น่าจะเป็นคนนี้แหละ อย่างไรก็ตามนั้นมีตัวพ่อตัวแม่ของวงการบันเทิงนะครับมาพูดเป็นเสียงเดียวกันสักขนาดนี้ เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ก็มากขึ้น แต่ยังไงก็ต้องรอฟังความจริงจากปากของมารีและพิชญ์กันอีกครั้งต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ